ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยุมนามัทุรสนะคะ กลุ่มของดิฉันคือเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะ บ้านไร่เสค่ะจำนวนสมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมด 22 คนค่ะ กิจกรรมของกลุ่มของเรานะคะ ก็จะมีการเลี้ยงภายในกลุ่มสำหรับสมาชิกในกลุ่มก็จะมีการหาวิถีชีวิตก็คือเลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ แล้วก็อาหารส่วนใหญ่ก็คือมีทั้งปลูกแปลงหญ้าที่ปลูกเอง แล้วก็หาตัดกระถินมีบ้างค่ะ
เสริมด้วยอาหารเม็ด
เสริมด้วยอาหารเม็ด แล้วก็มีซื้อเข้าบ้างค่ะ
แล้วก็การตลาด
การตลาดของเราก็จะมีนะคะ
มีพ่อค้า
มีพ่อค้ามารับซื้อก็มีบ้างค่ะ แล้วก็มีพ่อค้ารายย่อยที่ว่าเป็นชาวบ้านมาหาซื้อตามกลุ่มของเราก็มีค่ะ
ก็ส่งตลาด
การส่งตลาด
ส่ง เอาเลย
มีตลาดโรงเชือดของทางพัทยานะคะ ที่เราส่งเนาะ
ตอนนี้เรากำลังปรับ
เรากำลังปรับให้เข้ากับอะไรนะ
คือว่าเราจะไม่ขายเป็นกิโลแล้วไง เราจะปรับเป็นขายยกตัวตอนนี้กำลังเอาสายพันธุ์เข้าอยู่
สำหรับท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงแพะแกะของเรานะคะ ก็สามารถมาดูการวิถีการเลี้ยงในกลุ่มของเราได้นะคะ เราก็มีทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่เราสามารถจะแบ่งขายได้ค่ะ เพื่อไปต่อยอดในการเลี้ยงต่อไปค่ะ การที่ปศุสัตว์ที่ให้การสนับสนุนของเรานะคะ ก็จะมีการมาทำวัคซีนให้เรา มีการมาเจาะเลือดทำการเจาะเลือดให้กับกลุ่มของเรานะคะ แล้วก็มี ถ้าเรามีปัญหาหรือมีอะไรเราก็สามารถปรึกษาทางกลุ่มปศุสัตว์ได้ค่ะ มีการแพะก็จะมีการผสมเทียมให้นะคะ ทางปศุสัตว์มาส่งเสริมทางนี้ให้ค่ะ
สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มจากกรมปศุสัตว์ที่ขาดเหลือยังมีอะไรอยู่ไหมคะ
สมัน
ผู้ใหญ่เลยถึงไม่ถึง
อยากที่จะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาต่อยอดให้กับสมาชิกในกลุ่มของผู้เลี้ยงแพะแกะบ้านไร่เส
อ๋อ
และจำพวกอาหาร เม็ดอาหารมาบำรุงในกลุ่มสมาชิก อยากให้ปศุสัตว์ช่วยเหลือ
ยาฆ่าเชื้อ
ช่วยเหลือมีก็มีเรื่องยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็การส่งเสริมกันที่เราจะสามารถทำอาหารข้น
อืม
ที่ว่าให้มันมีคนมาสอนในกลุ่มเราเนี่ยค่ะ
อืม ตอนนี้เรายัง
ยังขาดตรงนี้อยู่
ขาดเรื่องความรู้เกี่ยวกับการทำ
ความรู้ใช่ครับ
ความรู้
อาหารข้น
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ